ผมมีนิทานหนึ่งเรื่องจะเอาจะนำมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเรื่องมีอยู่ว่า นายก ตัวละครสมมุตินะ นายก ทำเปิดบ้านทำธุรกิจ ก็คือไปเอา ก็คือไปเอาเงินไปเอาเงินไปเอาข้าวของของข้าทาสในบ้าน มาเปิดเป็นธุรกิจ ทำมาค้าขาย แล้วไม่ทำบัญชีแยกระหว่างเงินเงินของบริษัทกับเงินส่วนตัว ในเวลาต่อมา บรรดาข้าทาส บรรดาข้าทาสของนายกก็บอกว่าต่อไปนี้ ต่อไปนี้เราจะไม่ยอมให้นายกเอาเงินเอาเงินของตัวเองไปใช้ในบริษัทของตัวเองอีกของนายกอีกต่อไปข้าทาสจะลุกขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนกับนายก นายกก็เลยบอกว่าอ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้งั้นเปิดเป็นบริษัททำบัญชีในนามบริษัท แยกกันระหว่างบัญชีส่วนตัวกับบัญชีบริษัท โดยที่นายก ถือหุ้นใหญ่ที่สุด แต่ถือหุ้นใหญ่ในนามประธานไม่ใช่ในนามตัวเอง ในเวลาต่อมา ในเวลาต่อมา เอาไปเอามากลายเป็นว่านายกตาย นายขอที่เป็นลูกชาย ลุกขึ้นมาฮุบบริษัทสืบสืบทอดบริษัทกิจการกันต่อ แล้วนายขอบอกว่า เอ๊ะ ก็นายกก็นายกเคยบริหารมาก่อนสมัยก่อนในสมัยในสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่ ในสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่ฉันเป็นคนเปิดบริษัทนี้ทำไมฉันจะยึดคืนไม่ได้ แต่ข้าทาสแต่ข้าทาสที่ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นหุ้นส่วนและเป็นคนที่เท่าเทียมกับนายขอแล้วบอกว่าเฮ้ยได้ยังไง บอกว่าเฮ้ยได้ยังไง ก็ตอนคน เฮ้ยได้ยังไงก็ตอนที่คุณก็ตอนที่พ่อของคุณเปิดบริษัทคุณก็มาขูดรีดเงินพวกเราวันนี้เราเป็นคนและเราเป็นหุ้นส่วนเราจะไม่ยอมยกทรัพย์สินที่เป็นของบริษัทกลับคืนของตัวเองแต่นายแต่นายขอที่เป็นลูกชายก็ยังจะทำก็คือนายขอโกงเอาเงินบริษัท เงินที่มันกลายเป็นเงินบริษัทไปแล้วคิดจะเอาเป็นเงินของตัวเองใหม่ ถ้าท่านเป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้ท่านจะยอมหรือไม่ ท่านจะยอมหรือไม่ที่จะยอมท่านจะยอมหรือไม่ที่จะให้ประธานบริษัทเอาเงินของบริษัทไปใช้ส่วนตัวโดยไม่สนใจว่าจะไปกระทบพนักงานและหุ้นส่วนคนใดบ้างยอมหรือเปล่า ยอมไหมครับผม นี่คือนี่คือคำเปรียบเปรยถึงสถานการณ์ว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ดำเนินมาตั้งแต่ยุคโบราณ ในอดีตในยุคศักดินายุคจารีต ในยุคในยุคจารีต เขาถือกันว่าพระมหากษัตริย์ เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นดินเป็นอากาศต้นไม้ข้าวปลาอาหารทุกอย่างถือเป็นของพระมหากษัตริย์นั่นคือเรื่องในยุคศักดินา พอมาถึงสมัยใหม่มีประชาธิปไตย เขาก็แยกกันว่าโอเคเงินส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งก็แบ่งไปเป็นเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพระมหากษัตริย์ แต่เงินแต่ต่อแต่ต้องเข้าใจว่าเป็นเงินที่ให้กษัตริย์คนใดก็ได้มาใช้ คือใครก็ตามที่มาเป็นกษัตริย์ก็จะได้เงินจากรัฐบาลในส่วนนี้ก็จะมีทรัพย์สินในส่วนนี้ถือกันว่าเป็นทรัพย์สินของหลวง เป็นเงินสาธารณะไม่ใช่เงินส่วนตัว นี่คือวิธีการที่เขาจัดการในระบอบประชาธิปไตย ในประเทศต่างๆที่เขามีกษัตริย์เหมือนเราทั้งวังทั้งไม่ทั้งวังพิพิธภัณฑ์พระราชปราสาทราชวังอะไรต่างๆ ถึงแม้ว่าเขาจะให้กษัตริย์เป็นคนอยู่ แต่เขาจะแต่เขาก็ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ตกเป็นของผู้ที่มาเป็นกษัตริย์ นั่นคือก็ยังถือว่าเป็นของแผ่นดินกษัตริย์จะไปยกกษัตริย์จะไปยกให้ใครตามใจไม่ได้ กษัตริย์จะเอาไปขายก็ไม่ได้เพราะมันคือเงินของแผ่นดินแต่ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหลาย ทรัพย์สินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงวัดพระแก้วรวมถึงหุ้น SCB และรวมถึงหุ้น เอส ซี จี จากเดิมที่มันเป็นเงินของแผ่นดินตอนนี้เป็นเงินของมหาวชิราลงกรณ์แต่เพียงผู้เดียว พี่น้องลองเปลี่ยนชื่อพี่น้องลองคิดดู การเบียดบังเงินการเบียดบังเงินทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในตำแหน่งแล้วเอาเป็นของตัวเองภาษากฎหมายเรียกว่าเบียดบังหรือเรียกว่าฉ้อโกง ถามหน่อยนึงถ้าเป็นลักษณะนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อสมมุติว่าเป็นธนาธรหรือทักษิณได้มาเป็นนายกแล้วเอาทำเนียบไปขายแบบเนี้ย คุณจะรับได้หรือเปล่าไทยภักดีทั้งหลายสลิมทั้งหลาย ถ้าผมบอกว่าเฮ้ยวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ธนาธรเนี่ยเป็นนายกดังนั้นยกทำเนียบรัฐบาลให้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจจะยอมกันได้ไหมเนี่ย
พี่พี่พี่ไม่เห็นพี่ไม่
เพราะถ้าเกิดคุณยอมธนาธรไม่ได้คุณยอมทักษิณไม่ได้ทำไมคุณยอมมหาวชิราลงกรณ์ได้ พวกคุณมันย้อนแย้ง และเราก็ต้องว่ากันต่อไปเราก็ต้องว่ากันต่อไปด้วยเรื่องของข้อมูลข่าวสาร เงินจำนวนดังกล่าวเฉพาะที่เป็นส่วนเฉพาะที่เป็นส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับผมข้อมูลเมื่อวัน สักดูนะข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณครึ่งปีที่แล้วผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจำนวนหุ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้าน เจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้าหุ้นคิดเป็น ยี่สิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่ได้พูดเองนะนี่ผมอ่านตามเว็บเขาเลย โห โหเลยนะครับพี่น้อง ไม่เพียงเท่านั้นหุ้นของเข้าไปดูหุ้นของบริษัทปูนซีเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทย เอฟ ซี จี ผมดูผู้ถือหุ้นลำดับที่หนึ่งเขาก็เขียนว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีหุ้นทั้งหมด สี่ร้อย สี่ร้อยสามล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ หุ้นคิดเป็น สามสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ โห เลยนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงพี่น้องคนไหนที่ยิงเลเซอร์อยู่ขอให้หยุดยิงก่อนเพื่อความปลอดภัยขอให้หยุดยิงก่อนเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เราแยกไม่ได้ว่าเลเซอร์ไหนของตำรวจเลเซอร์ไหนของเรานะครับผม ซึ่งต่อไป ซึ่งในหุ้นตรงนี้ก็ต้องถามอ่ะหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารใหญ่ที่สุด หุ้นหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดธนาคารหนึ่งหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทซีเมนต์ที่ใหญ่ของบริษัทซีเมนต์หลักของประเทศไทย ทำไมมันตกอยู่กับคนคนเดียวถ้าทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นเงินของแผ่นดิน เราต้องถามอีกต้องถามว่ากษัตริย์ไทยเป็นอะไรกันนักกันหนาทำไมต้องมาขายปูนทำไมต้องมาเป็นนายแบงค์คุณเป็นกษัตริย์อย่างเดียวไม่เป็นเหรอ ผมจะต้องถามกลับผมจะต้องถามกลับ ถึงบรรดาคนที่คิดว่าสถาบันกษัตริย์ไทย เออขอไป สถาบันกษัตริย์ที่เขาบอกว่าสง่างามนักสง่างามหนาหาประเทศไหนหาประเทศไหนก็ไม่เหมือนก็แหงสิ ก็ลองไปถามประเทศอังกฤษดูว่าควีนเอลิซาเบธเขาเนี่ยลงมาขายปูนแข่งกับบริษัทก่อสร้างอื่นๆไหม ก็ต้องถามว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ย เขามาลงทุนธนาคารแข่งกับสามัญชนไหมมันใช่หน้าที่ไหมที่จะมาหากำไรบนภาษีประชาชน ความสง่า ความสง่างามของสถาบันกษัตริย์คือการคือการเป็นสัญลักษณ์ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรไม่มีประเทศไหนครับที่จะให้กษัตริย์ครอบงำและถือครองทรัพย์สินได้มากขนาดนี้ในนามของตัวเองเพียงผู้เดียวผมจะชี้ชวนให้อ่านป้ายกษัตริย์ปล้นกงสีของชาติ กษัตริย์ปล้นกงสีของชาติ มีหุ้น เอส ซี ซี เอส ซี ซี นะหุ้น เอส ซี ซี สามแสนเจ็ดหมื่น ขอขออภัยอ่านผิดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหกหมื่นหกร้อยหุ้น นี่คือจำนวนหุ้นที่ปล้นไปจากกงสีของชาติมูลค่ารวมกันแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาท ผมอยากทราบเหลือเกิน หุ้นหลักแสนหุ้นหลักแสนมูลค่าหลักแสนล้านเนี่ยท่านเอาไปทำไม มันมีความจำเป็นอะไรต้องถือหุ้นมากขนาดนี้มันมีความจำเป็นอะไรที่ท่านจะต้องรวยมากขนาดนี้รวยจนตอนนี้ความภาคภูมิใจที่ไม่รู้ควรจะภูมิใจหรือเปล่า ของบริษัทของประเทศไทยว่าด้วยสถาบันกษัตริย์ ว่าด้วยสถาบันกษัตริย์ นั่นคือว่าประเทศไทย มีกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกไม่รู้ว่าควรภูมิใจหรือควรจะอับอายดี ที่ผมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะภูมิใจหรืออับอาย เพราะในขณะที่เรามีสถาบันกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกนั้นเรากลับมีคนจนจนจนแทบไม่มีอะไรกินคนไทยจนจนแทบจะจนจนแทบจะเป็นฐานล่างของโลกอยู่แล้วกษัตริย์มีแต่ละวันก็รวยเอารวยเอานี่มันประเทศอะไรกันเนี่ย ราวกับว่าเรากับเขาราวกับว่าพวกเราและพวกเขาไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกัน ในขณะที่คนคนหนึ่งคนตระกูลหนึ่งจะไปไหนมาไหนมีรถหรูมีรถหรูมีขบวนนำและปิดถนนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วคนจำนวนมากของประเทศนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพ ก็ต้องขึ้นรถเมล์สภาพบูโรทั่งเหมือนกระป๋องเคลื่อนที่ได้ถ้าไปต่างจังหวัดยิ่งซ้ำร้ายไม่มีขนส่งสาธารณะนี่มันประเทศอะไรกัน นี่มันประเทศอะไรกันจะเลี้ยงลูกจะจะเลี้ยงเมียเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวมีกันไม่เกินสี่มีกันไม่เกินสามสี่คนยังต้องลำบากยากเข็นดีดดิ้น ดีดดิ้นทำมา ดีดดิ้นทำมาหากินกันวุ่นวายสายตัวแทบขาดต่อยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ต้องตำข้าวสารกรอกหม้อแต่ในขณะเดียวกันเงิน ในขณะเดียวกันเงินทั้งหมดเงินภาษีนั้นไม่เอาไปบำรุงคนที่กำลังเดือดร้อนเอาไปบำรุงคนเพียงคนเดียวในการเลี้ยงเมียทั้งยี่สิบของเขา นี่แหละครับผมนับแสนนับล้านครอบครัวกำลังลำบากอดอยากจนยากหากว่ามีหนึ่งครอบครัวที่รวยหลายเพียงถึงแม้ว่าครอบครัวนั้นจะใหญ่จะใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องสักหน่อย จะมีจำนวนมากกว่าชาวบ้านชาวช่องและมักไม่อยู่ในประเทศไทยแต่ผมถามคนไทยก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาจ่ายภาษีให้เลี้ยงจ่ายภาษีให้ครอบครัวนี้ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายโดยไม่ตั้งคำถามมานานขนาดนี้พวกเราต้องถามคำถามตัวเองว่าสังคมไทยเป็นสังคมอะไร แต่จากวันนี้ไปสังคมไทยจะไม่มีวันเหมือนเดิมเราจะไม่กลับไปเป็นฝุ่นเราจะไม่ยอมค้อมหลังเพราะเราจะยืดสันหลังตรง เงินที่จ่ายเงินที่จ่ายให้กับสถาบันกษัตริย์แต่ละปี ผมก็ได้มีข้อมูลและเคยพูดไปบ้างแล้วนะครับผม เงินที่จ่ายให้กับสถาบันกษัตริย์แต่ละปีคนเพียงครอบครัวเดียวสามารถ สามารถสร้างรถเอาไปสร้างรถไฟฟ้าที่เชียงใหม่และเงินก็ยังเหลืออยู่เกือบครึ่ง เงินที่เงินที่ให้คนคนหนึ่ง ไปขับรถไปขับเครื่องบินวนเล่นผลาญน้ำมันเล่น ไปปิดถนนให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปเช่าโรงแรมอยู่ที่ต่างประเทศ เงินที่เงินส่วนนี้นี่แหละครับที่สร้างรถไฟที่สร้างรถไฟฟ้าให้คนเชียงใหม่ได้และสร้างให้คนขอนแก่นได้เหมือนกัน ใครคิดว่าเงินส่วนนี้ควรจะเอาไปเป็น ประโยชน์สาธารณะควรจะไปเป็นการขนส่งควรจะไปเป็นการศึกษาให้ลูกท่านได้เรียนฟรีควรจะเอาไปเป็นสวัสดิการการรักษาโรคเพื่อให้สามสิบบาทรักษาทุกโรคมันดีขึ้นไม่ใช่เหมือนไปขอไม่ใช่เหมือนไปขอเขาให้เราได้รับการรักษาอย่างมีศักดิ์ศรีและมีประสิทธิภาพใครคิดว่าเงินส่วนนี้ควรจะเอามาลงกับคุณภาพชีวิตของพวกเราของทุกคนทุกคนในประเทศนี้โห ดังๆ โหให้ดังขึ้นอีก โห่ให้ดังที่สุดโห่เพื่อมันจะคืนหุ้นมา ดังนั้น นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการของคนชังชาติ ผมย้ำว่านี่ไม่ใช่ปฏิบัติการของคนชังชาติ เพราะเรื่องที่พวกเราทุกคนพูดมาบนเวทีล้วนแล้วแต่เป็นผลประโยชน์ของชาติทั้งสิ้น เรารักชาติ เราก็เลยทนไม่ได้ที่จะเห็นคนปล้นสมบัติชาติไปใช้ส่วนตัวเราจึงออกมาทวงสมบัติชาติคืน ดังนั้นก่อนที่จะลาจากเวทีนี้ไป ดังนั้นก่อนที่จะลาจากเวทีนี้ไป จะขอสื่อสารสื่อสารไปถึงพี่น้องตำรวจในเครื่องแบบ และนอกเครื่องแบบ รวมไปถึงบรรดาพี่น้องเสื้อเหลืองทั้งหลาย ถ้าใครที่รักชาติเหมือนกับเราใครที่ไม่อยากให้ชาติของเรามีถูกดูดถูกสูบเลือดสูบเนื้อด้วยปรสิตใครที่ไม่อยากให้สมบัติชาติถูกปล้น มาร่วมกันต่อสู้ไปกับพวกเราถอดเสื้อเหลืองถอดเครื่องแบบแล้วมาอยู่กับเราขอบคุณมากครับผม